สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี พบกับนิรันดร์คนพันเอ็กซ์เอ่อวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็หลายๆคนรู้นะว่าเป็นวันช็อปนะ คือในในฐานะที่ทำงานด้านโซเชียลมีเดียนะครับ ก็เป็น creator คนหนึ่งนะที่ที่ทำคอนเทนต์ลงแล้วก็วันวันนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าไอเดียในการสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะตันละ แต่มาเห็นมาเห็นสิ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยก็คือเรื่องของการขายนะในหน้าออนไลน์อ่ะพวก affiliate เนี่ยนะในหน้าออนไลน์หรือว่าการ TikTok การตลาดตลาด TikTok Shop เนี่ยนะและและโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นแฟนคลับของตี๋โอรีวิวนะครับก็โอ้รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นนะกับการที่ตี๋โอรีวิว แปด ชั่วโมง สามารถสร้างยอดขายทาง TikTok ผ่าน Shopee คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเป็นมหกรรมการช้อปปิ้งนะแล้วก็ตี๋โอนี่สามารถทำสถิติใหม่ในการเป็นพ่อค้านะที่ทำออนไลน์ขายได้ทะลุ สิบ ล้านน่ะนะเออแล้วก็ก่อนหน้านี้เขาเขาสามารถสร้างสร้างประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเลยนะในครั้งแรกในโลกเลยที่ไลฟ์เดียวเนี่ยขายได้ตั้ง ยี่สิบ กว่าล้าน โอ้มันเลยทำให้เราว่าเอ๊ะการที่จะเป็น creator เนี่ยเราไม่จำกัดนะว่าจะต้องทำคอนเทนต์ใดคอนเทนต์หนึ่งแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อมีความกล้าแล้วเราต้องต้องหาความรู้ใช่ไหมเกี่ยวกับของที่จะขายของตี๋โอนี่เขาขายเกี่ยวกับพวก gadget ใช่ไหมพวกโทรศัพท์มือถือแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นเอ่อเครื่องไฟฟ้า มันก็เลยทำให้ความน่าเชื่อถืออ่ะมันมีใช่ไหมตอนนี้เนี่ยของตี๋โอเท่าที่ผมดูนะมีคนติดตามทะลุสองล้านกว่าในขณะที่ของผมเนี่ยยังมีผู้ติดตามใน Facebook พันกว่าคนก็ก็ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ทีนี้ว่าความที่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะ ขายของมั้ง อืมไม่กล้าขายของก็เลย ไม่รู้จะเริ่มยังไงที่จะเอากับตะกร้ามาก็ได้แต่นั่งศึกษาศึกษาแต่ว่าไม่ลงมือเฮ็ดเหมือนที่ครูเสกสรรปั้น YouTube แกเล่าให้ฟังอ่ะนะฝากกดไลค์กดแชร์ลงมือเฮ็ดเออคือคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องลงมือทำแต่ถ้าเราอยากจะได้อย่างเขาเนี่ยเขาขายสิบล้านเขาขายร้อยล้านอย่างเงี้ย เขาทำไมทำได้ แต่แต่เราทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่ลงมือทำแต่ว่ามันแค่สงสัยว่า เราอะไรมันมันมัน ขัดขวาง ไม่ให้เราเนี่ย ไปขายของ ใช่ไหม หลายๆคนกลัวที่จะออกหน้าหลายๆคนกลัวที่จะ มีคนรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของ ใช่ไหม แต่แต่ความเป็นจริงแล้ว ยุคนี้เนี่ยการมีอาชีพอาชีพเดียวเนี่ยมันมันไม่รอดจริงๆนะมันมันไม่รอด ค่าน้ำค่าไฟค่าเล่าเรียนค่าโอ้โหสารพัดเลยชีวิตของคนยุคนี้เนี่ย ค่าใช้จ่ายมันมหาโหดเนาะเออโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยค่าครองชีพมันมันสูงขึ้นน่ะเมื่อเทียบ เมื่อเทียบกับที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนการปฏิวัติเลยเนาะ ใช่ไหมค่าครองชีพเราเนี่ยอย่างอย่างทุกวันนี้เนี่ย ราคาหมูมันยังไม่ลงมาเลยใช่ไหม เออมันสวนทางกับราคาไก่ที่มันขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ข้าวอีก แล้ว สิ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดได้ก็คือว่าต้องหาเงินเพิ่มให้มันมากขึ้น ใช่ไหมเพราะว่าถ้าไม่มีเงิน โอ้โห คุณจินตนาการชีวิตที่ไม่มีเงินออกไหม ห้องที่เช่าบ้านที่อยู่รถที่ขี่ หรือลูกที่จะต้องไปโรงเรียน ถ้าเราไม่มีเงินนี่ชีวิตมัน มัน มันโอ้โห คือใครใครอธิบายได้บ้างว่าชีวิตที่มันไม่มีเงินเนี่ยมันเป็นยังไง เออแล้ว ทางออกคืออะไร ก็ต้องหาเงิน หาเงินง่ายๆที่สุดก็ไปกู้ใช่ไหมไปกู้ไปยืมเขาเอาทรัพย์สินที่เรามี แต่พอนั่นเสร็จเอามาลงทุนลงทุนไปก็ไม่ได้กำไรใช่ไหมแถมขาดทุนอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนมันก็จะขายของเหมือนเหมือนกันพอขายของเหมือนเหมือนกันมันก็ไม่มีความแตกต่างใช่ไหมก็มา ตัดราคากันพอมาตัดราคากันไปก็ต่างฝ่ายต่างเจ๊งใช่ไหม คนมีเงินได้ประโยชน์ แต่ทีนี้ที่ผมบอกว่าเด่นที่สุดก็คือว่าผมเห็นตีโอกับทีมงานของตีโอเนี่ยตีโอรีวิวเนี่ย เขาเติบโตก้าวกระโดดมากเลยตั้งแต่ตอนที่ได้เข้าในกลุ่มแสนซับรู้จักกับทางแม่อายใช่ไหมแม่อายน้องนโมเนี่ยแล้วก็มา train เกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube นู่นนี่นั่นคือมีหลายๆคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มแสนซับที่ประสบความสำเร็จอย่างแม่ก้อยพาทำอย่าง น้องเกดเนาะตอนนี้ก็ไปเป็น ผู้สอนอาจารย์ผู้สอนแล้ว ใช่ไหมแต่แต่ตัวผมเนี่ยถ้าให้ให้เทียบ ให้เทียบ สิบขั้นนะบันไดสิบขั้นของการเป็น creator เนี่ยผมแค่อยู่ระดับสอง ใช่ไหมระดับสองก็คือเป็นแค่ creator ธรรมดาธรรมดาไม่ได้อะไร แต่ การที่จะเป็นระดับสามเนี่ยจะต้องอะไรจะต้องมีสปอนเซอร์ใช่ไหมจะต้องสร้างรายได้จากทางอื่นที่ไม่ใช่รายได้ทางเดียวจาก YouTube หรือว่าจากอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมต้องมี Product ต้องมีความรู้อืม ใช่ไหม